เวลาผ่านมานานแค่ไหนแล้วที่คุณปล่อยให้สารพิษอนุมูลอิสระอาศัยเพิ่มจำนวนสร้างปฏิกิริยาออกซิเดชันและหยิบยื่นความเสี่ยงต่อโรคภัยนานาชนิดให้แก่คุณ เรื่องคงไม่จบลงแบบนี้ หากคุณรู้ทันตัวเองจากพฤติกรรมก่อสารพิษอนุมูลอิสระ เพิ่มของเสียปนเปื้อนในกระแสเลือด หมุนเวียนเข้าสู่ตับด้วยสารพิษในปริมาณที่มากขึ้นจนเกินความสามารถที่ตับจะขจัดออกได้ตับก็จะเสื่อมสภาพ เมื่อเลือดไม่สะอาดตับที่ไม่แข็งแรงจะส่งสัญญาณอาการที่คุณอาจยังไม่รู้ตัวอ่อนเพลีย ไม่สดชื่น เหนื่อยง่าย ตาแห้ง ตาเหลือง ป่วยง่ายติดเชื้อง่าย ผิวพรรณไม่สดใสเป็นจ้ำหรือแห้งคัน อาหารไม่ย่อยอุจจาระสีผิดปกติ ไขมันและน้ำตาลในเลือดสูงความดันโลหิตสูง จนเกิดเป็นโรคร้ายในที่สุด ยังไม่สายหากคุณจะมองหาวิธีที่จะทำให้เลือดสะอาดตับแข็งแรงห่างไกลโรคภัยอย่างเครื่องดื่มแอนตี้ออกซิแดนต์จากซูเปอร์ฟรุตและเบอร์รี่นานาชนิด ที่มีประสิทธิภาพต้านอนุมูลอิสระสูงที่สุดเท่าที่เคยมีมาสามารถตรงเข้ากำจัดสารพิษในเลือดได้เร็วกว่าและมากกว่าถึงสามเท่า มอบผลลัพธ์เลือดสะอาดเพราะช่วยลดสารพิษในเลือดลงได้มากถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ พร้อมเสริมให้ร่างกายเพิ่มสารต้านอนุมูลอิสระธรรมชาติในตับและเซลล์สูงสุดถึง สองร้อยสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ เข้าปกป้องเซลล์ต่างๆทั้งภายในและภายนอก มอบอีกหนึ่งผลลัพธ์ตับแข็งแรง สามารถปกป้องตนเองได้ดีขึ้นถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ และนี่แหละครับสิ่งที่คุณต้องมองหาค่า โอ แรค ประสิทธิภาพการต่อต้านอนุมูลอิสระที่สูงถึง สองแสนสี่หมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบห้า ต่อขวด สู่สุดยอดเครื่องดื่มแอนตี้ออกซิแดนต์จากซูเปอร์ฟรุตและเบอร์รี่เข้มข้นอัดแน่นด้วยสารต้านอนุมูลอิสระและไฟโตนิวเทรียนจากมากิเบอร์รี่ที่ต่อต้านอนุมูลอิสระได้ดีที่สุดในโลกพร้อมเหล่าซูเปอร์ฟรุตกว่า สิบสอง ชนิดจาก เก้า ประเทศทั่วโลกเพื่อเลือดสะอาดตับแข็งแรง ให้คุณห่างไกลโรคภัยเริ่มต้นวันนี้ Love Liver Love Life รักชีวิตดูแลตับทุกวัน
และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิดีโอคลิปนะครับที่กำลังได้รับความสนใจมากณขณะนี้บนโลกออนไลน์ครับซึ่งถ้าเราไม่หยิบมาพูดถึงเลยก็จะเรียกว่าเป็นการตกเทรนด์การดูแลสุขภาพแบบ Beyond Healthy สุขภาพดีชีวิตดียิ่งกว่าอย่างแน่นอนและทำไมวิดีโอคลิปนี้นะครับจึงเป็นที่น่าสนใจอย่างมากก็เพราะว่าวิถีชีวิตของคนยุคใหม่ยิ่งโดยเฉพาะในโลกยุคปัจจุบันครับร่างกายมีความเสี่ยงที่จะได้รับสารพิษอนุมูลอิสระเข้าสู่ร่างกายยิ่งสะสมเข้าไปมากๆเข้าก็จะก่อให้เกิดโรคแบบแพ็กเกจตามมาเลยนะครับโรคยอดฮิตต่างๆก็จะเป็นพวกไขมันในเลือดหัวใจ ความดันโรคตับ หรือแม้กระทั่งโรคที่พวกเรากลัวกันมากนั่นคือมะเร็งนั่นเอง แบบนี้แหละครับ ร่างกายก็ควรจะได้รับสารต้านอนุมูลอิสระจากการกินพืชผักผลไม้ ซึ่งการกินแบบปกติอาจจะไม่เพียงพอ ดีไม่ดีนะครับ เราอาจจะได้รับสารพิษปนเปื้อนเข้าไปด้วยซ้ำครับ โดยที่ผ่านมานะครับในท้องตลาดมีผลิตภัณฑ์เกิดขึ้นมากมายครับ แล้วก็บอกสรรพคุณถึงการต่อต้านสารพิษอนุมูลอิสระครับ แล้วเราจะรู้ได้อย่างไรนะครับว่าตัวไหนดีที่สุด ตัวไหนมีประสิทธิผลที่สุดครับ ผมมีข้อมูลนี้มาฝากกับคุณผู้ชมนะครับ ตั้งใจฟังให้ดีเลยครับว่าปัจจุบันครับเขามีเทคโนโลยีทางวิทยาศาสตร์ ที่สามารถวัดผลและก็พิสูจน์ประสิทธิภาพในการต่อต้านอนุมูลอิสระในร่างกาย ที่เรียกกันว่าค่า ออแรค ครับ เอาง่ายๆ ค่าที่ว่านี้นะครับ ยิ่งสูงก็จะยิ่งดี และที่น่าตื่นเต้นมากไปกว่านั้นนะครับ มีการค้นพบเครื่องดื่ม antioxidant จากผลไม้และเบอร์รี่สกัดเข้มข้นครับ ที่สามารถมาต่อกรกับสารพิษอนุมูลอิสระในร่างกายแบบนี้แหละครับ ด้วยค่า ออแรค ที่สูงที่สุดในโลกเท่าที่เคยมีมาครับ นั่นคือสูงถึง สองแสนสี่หมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบห้า ต่อขวดเลยทีเดียว แล้ววันนี้ครับเราจะมาเจาะลึกเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้ครับว่าดีต่อตัวเราดีต่อสุขภาพเราอย่างไร และก็รวมถึงร่วมรับฟังความคิดเห็นเรื่องนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ จากผู้เชี่ยวชาญด้านผลิตภัณฑ์ส่งเสริมสุขภาพและความงาม ดรพงศกรพัฒน์อรุโนทยานันท์ครับ ดรครับตะกี้ผมเกริ่นกับคุณผู้ชมไปนะครับว่ามีเรื่องน่าตื่นเต้นเกิดขึ้นคือมีการค้นพบเครื่องดื่มที่มี antioxidant จากผลไม้และก็เบอร์รี่สกัดเข้มข้นด้วยค่า ออแรค ที่สูงถึง สองแสนสี่หมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบห้า ต่อขวด มันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากใช่ไหมครับ
ใช่เลยครับ เพราะว่าต้องบอกเลยว่าในฐานะผู้บริโภคเนี่ยเป็นการยากมากๆที่เราจะตรวจสอบว่าผลิตภัณฑ์ชนิดใดมีประสิทธิภาพในการต่อต้านอนุมูลอิสระ เพื่อที่เราจะเลือกว่าเอามาใช้กับตัวเราใช่ไหมครับ
ครับ
ซึ่งวิธีการทั้งหลายเนี่ยต้องมีการทดสอบในห้องปฏิบัติการนะครับ ซึ่งเราเรียกว่าเป็นการทดสอบหาค่า ออ แรค เป็นการทดสอบประสิทธิภาพว่าในปริมาณเท่าๆกันเนี่ยผลิตภัณฑ์ชนิดไหนจะต่อต้านอนุมูลอิสระได้มากกว่ากัน คือมีคุณสมบัติเป็น antioxidant ลดสารพิษอนุมูลอิสระได้ดีกว่าเพราะฉะนั้นค่ายิ่งสูงก็ยิ่งดีต่อร่างกายครับ
ครับ ครับผมนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะครับถือว่าเป็นจุดเด่นอันดับต้นๆและสะดุดตาที่เราควรจะต้องให้ความสนใจ
ใช่ครับ
ประมาณนี้นะครับ ซึ่งที่ผ่านมาในท้องตลาดครับผมก็จะบอกว่ามันมีผลิตภัณฑ์เกิดขึ้นเยอะแยะมากมาย แล้วก็พูดถึงเนี่ยแหละครับ antioxidant สารต่อต้านอนุมูลอิสระ ทีนี้ทำความเข้าใจขอความรู้จากดรดีกว่าครับว่าไอ้คุณสมบัตินี้มันช่วยลดสารพิษในร่างกายยังไง คือมันดีต่อตัวเรายังไง
ครับจริงๆต้องขออนุญาตเกริ่นไปเลยนะครับว่า ผลิตภัณฑ์เครื่องดื่ม antioxidant ทั่วไปนะครับก็จะทำจากผลไม้
ครับ
พืชผักทั่วไปนะครับจริงๆแล้วผักผลไม้ทั่วไปจะมีสารที่อยู่ในพืชที่เราเรียกว่า phytonutrient
ครับ
นะครับสารพวกนี้เนี่ยจะมีคุณสมบัติเป็น antioxidant ช่วยยับยั้งสารพิษอนุมูลอิสระแต่ว่าจะมีผลไม้เพียงบางประเภทเท่านั้นนะครับที่ถูกจัดว่าเป็น superfruit
ครับ
นะครับผลไม้พวกนี้เนี่ยจะมีสาร antioxidant เยอะมากเป็นพิเศษแล้วก็ดีต่อสุขภาพร่างกายด้วย
อือฮึ ครับ
นะครับทีนี้กลับมาว่ามันมีประโยชน์ยังไงในการต่อต้านสารพิษ
ครับ
ต้องบอกเลยว่าทุกวันนี้เรามีความเสี่ยงมากๆในการที่ เราได้รับสารพิษทุกวันทุกวันนะจากมลภาวะจากสิ่งแวดล้อมนะครับรวมถึงพฤติกรรมการใช้ชีวิตของเราด้วย
วิถีชีวิตแต่ละวัน
ใช่นอนดึกนะครับน้ำหนักตัวเกินนะครับ <laughs> รวมถึงเรื่องของการดื่มดื่มเหล้านะสูบบุหรี่นะครับหรือเครียดเครียดสำคัญมากๆเลยนะครับพวกนี้จะทำให้เกิดอนุมูลอิสระสะสมในร่างกายโดยที่เราไม่รู้ตัว
อ๋อเครียดอย่างนี้เกี่ยวด้วยไหม ครับผม
นะครับแล้วเขาก็จะปนเปื้อนอยู่ในกระแสเลือดของเรานะครับเพราะฉะนั้นการที่เรามีโอกาสได้ดื่มเครื่องดื่มที่มีฤทธิ์ในการต่อต้านสารพิษอนุมูลอิสระหรือเป็นพวก
อือหือ
antioxidant เนี่ยก็จะไปช่วยลดสารพิษพวกนี้ลงไปได้ทำให้สุขภาพของเราไม่เสี่ยงต่อการเป็นโรคครับ
ครับ superfruit นี่คือมันหมายรวมถึงแค่ผลไม้ทั่วไปธรรมดาในท้องตลาดที่มีไหมครับแอปเปิ้ลสตรอเบอรี่องุ่นพวกนี้มีไหมครับ
ครับพวกนี้เราก็จะคุ้นเคยกันว่ามีการพูดถึงว่าเป็น superfruit เพราะว่ามีสาร antioxidant เยอะนะครับแต่จริงๆในต่างประเทศเนี่ยจะมีการวิจัยเยอะกับพวกพืชตระกูลเบอร์รี่นะครับไม่ว่าจะเป็น
อ๋อ
acerola cherry acai berry นะครับเชอร์รี่ราสเบอร์รี่นะครับโกจิเบอร์รี่พวกนี้เราเคยได้ยินมาแล้วว่ามี
ครับ อือฮึ
antioxidant เยอะแต่ณปัจจุบันนี้มีการค้นพบมาใหม่อีกนะครับว่ามากิเบอร์รี่ซึ่งเป็นพืชพื้นเมืองของประเทศชิลีเนี่ยมีสาร
ครับ
antioxidant ต่อต้านสารพิษอนุมูลอิสระได้สูงที่สุดในโลกเมื่อเทียบกับเบอร์รี่ชนิดอื่นๆที่มีอยู่ครับ
อ๋อนะครับสูงที่สุดในโลกเทียบแบบนี้เลยครับคุณผู้ชมนะครับเพราะว่าเขามีการวิจัยเกี่ยวกับไอ้ผลไม้ลูกเล็กๆสีม่วงๆมากิเบอรี่ที่มาจากชิลีเนี่ยนะครับมาเปรียบเทียบเกี่ยวกับเรื่องของสารต้านอนุมูลอิสระเปรียบเทียบกับทุกๆตัวที่ผ่านมาเขาบอกว่าสูงแซงลิ่วทุกตัวเลยนะครับจนเขาตั้งฉายานี้ครับว่าเป็นราชันแห่งสารต้านอนุมูลอิสระเอาถ้างั้นพูดแบบนี้เวลาเราเลือกผลิตภัณฑ์เราก็เลือกผลิตภัณฑ์ที่ทำมาจากมากิเบอรี่อย่างเดียวก็พอเลยสิครับ
ครับ ใช่ครับ จริงๆจะว่าอย่างนั้นก็ไม่ถูกซะทีเดียวนะครับต้องบอกว่าถ้ามีมากิเบอรี่เป็นส่วนผสมแล้วเนี่ยถือว่าได้เปรียบไปต่อหนึ่ง
ครับ
แต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยถ้าเราอยากจะได้ประโยชน์กับร่างกายมากๆเราควรจะเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีส่วนผสมที่ลงตัวจากหลากหลายผลไม้หลากหลายเบอร์รี่
อืม ครับ
นะครับเพราะว่าส่วนผสมที่หลากหลายแล้วลงตัวเนี่ยจะช่วยให้ค่าของการต่อต้านอนุมูลอิสระมันได้สูงยิ่งขึ้นไปอีก
อือหือ
นะครับก็ต้องมีการพิสูจน์ว่ามีการทดสอบแล้ว ออแรก เนี่ยให้ค่าสูงจริงไหมอันนี้คือสิ่งที่เราต้องดูอีกเรื่องหนึ่งด้วย
และนี่แหละครับคือที่มาของ Exclusive Formula นะครับของสุดยอดเครื่องดื่ม Antioxidant จาก Superfruit และเบอร์รี่เข้มข้นที่คัดสรรมาจากทั่วทุกมุมโลกครับโดยมีมากิเบอร์รี่เป็นพระเอกนั่นเองนะครับสุดยอด superfruit จากชิลีนะครับผลไม้ลูกเล็กๆสีม่วงนะครับแต่มีสารต้านอนุมูลอิสระสูงที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้นะครับเรียกว่าได้รับฉายาครับเป็นราชันแห่งสารต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพในการต่อต้านสารพิษอนุมูลอิสระที่เกิดขึ้นในร่างกายมาผนวกรวมกับผลไม้ที่เป็น superfruit อีกหลากหลายชนิดนะครับที่ผ่านงานวิจัยมาจากด้านสุขภาพทั่วทุกมุมโลกงั้นตอนนี้นะครับเราไปฟังข้อมูลเพิ่มเติมจากผู้เชี่ยวชาญที่คิดค้นสูตรนี้ขึ้นมาครับ
Maqui Plus, la boisson super antioxydante, faite à partir de douze fruits et baies provenant de neuf pays, est exceptionnelle. La baie de maqui, ou maqui berry, est riche en delphinine et en anthocyanine, les plus puissantes molécules naturelles qui puissent protéger votre corps contre les dommages des radicaux libres. La maqui berry, la reine des antioxydants, associée à ces onze fruits et baies provenant du monde entier, est la boisson antioxydante. Une combinaison unique, issue de standards de production très élevés. De surcroît, la Maqui Plus a obtenu à chaque fois les tests et les résultats O R A C les plus élevés. Le test O R A C, pour Oxygène Radical Absorbance Capacity, est un test de mesure du pouvoir antioxydant. Il est issu des laboratoires Brunswick aux États-Unis. Ce résultat élevé O R A C garantit qu'une dose par jour de Maqui Plus vaut le résultat. Pour faire l'équivalence entre ce pouvoir antioxydant et des valeurs plus communes, une dose par jour de Maqui Plus équivaut à la consommation d'un virgule cinq kilogramme de tomates, de quarante bananes ou de deux cent cinquante citrons.
และนั่นเป็นอีกหนึ่งคำยืนยันนะครับถึงประสิทธิภาพของสุดยอดเครื่องดื่ม antioxidant จาก superfruit และเบอร์รี่เข้มข้นที่คัดสรรมาจากทั่วทุกมุมโลก เรียกว่าเป็น Exclusive Formula จริงๆครับผม ทีนี้ครับดรเราก็คุยกันมาถึงเรื่องของ antioxidant เรื่องของสารพิษอนุมูลอิสระในร่างกาย ก็คือเราพยายามสรรหาวิธีในการที่จะต่อต้านอนุมูลอิสระไม่ให้เข้าสู่ร่างกาย
ครับ
ทำไปทำไมครับ
นั่นน่ะสิครับเพราะว่าจริงๆแล้วคนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ตระหนักตรงนี้นะครับเพราะว่ามองไม่เห็นอนุมูลอิสระนะแต่จริงๆจากพฤติกรรมต่างๆที่เรากล่าวมาก็คือเช่นนอนดึกนะครับไม่ออกกำลังกายนะครับหรือว่าดื่มเหล้าสูบบุหรี่
ครับ อือหือ
กินของทอดของมันนะครับเครียดนะครับ
ครับ
ทุกอย่างเนี่ยล้วนส่งผลให้เกิดอนุมูลอิสระขึ้นมาในร่างกาย
โอ้
พอเกิดขึ้นมาแล้วมันจะค่อยๆสะสมนะครับเข้าไปในกระแสเลือดของเราแล้วเนี่ยเขาจะไปเกิดปฏิกิริยาที่เรียกว่าปฏิกิริยาออกซิเดชัน
ครับ อือหือ
นะครับทำลายเซลล์ต่างๆนะครับแล้วก็เปรียบเหมือนกับสนิมที่กัดกร่อนเหล็กไปวันละเล็กวันละน้อย
โอ้น่ากลัวนะ
นะครับ
อือหือ
แล้วก็เมื่อเขาปนเปื้อนเข้าไปในเลือดแล้วเนี่ยก็จะไปสู่อวัยวะต่างๆนะครับอวัยวะแรกเลยที่ถูกนำส่งไปถึงก็คือตับ
ครับ ครับ
นะครับซึ่งตับเป็นอวัยวะที่สำคัญมากๆในการที่จะขจัดสารพิษแล้วคุณเอิร์ธลองจินตนาการดูว่าถ้าตับต้องเจอสารพิษทุกวันทุกวันทุกวัน
ครับ
นะครับตัวตับเองก็เสื่อม
อ๋อ
นะครับนั่นหมายความว่าวันหนึ่งเนี่ยตับรับไม่ไหวนะครับเลือดที่ควรจะผ่านตับแล้วออกมาสะอาดมันก็กลายเป็นเลือดที่ปนเปื้อนไปด้วยสารพิษ นะครับแล้วเลือดที่ปนเปื้อนไปด้วยสารพิษอนุมูลอิสระนี้ก็จะถูกส่งไปสู่อวัยวะต่างๆทั่วร่างกาย
อืม ก็คือมันก็จะวิ่งทั่วร่างกายแบบนี้
ใช่ครับใช่ครับไปเจออวัยวะไหนก็ทำลายเซลล์ทำลายเนื้อเยื่ออวัยวะนั้นๆแล้วก็เกิดโรคต่างๆตามมา
อือหือ ก็คือไม่ได้หมายความว่ามันจะทำลายแค่ตับ
ใช่ครับทำลายได้ทั้งหมดเลย
ไปที่ไหนบ้างอะครับ
ยกตัวอย่างเช่นถ้าไปที่สมองเกิดอะไรขึ้นนะเกิดโรคความจำเสื่อมอัลไซเมอร์
ครับ
นะเกิดโรคพาร์กินสันที่ว่าควบคุม กล้ามเนื้อต่างๆไม่ได้นะครับ
อืม
แล้วรวมถึงโรคอื่นๆด้วยอย่างเช่นโรคไขข้ออักเสบนะ
ครับ
ความดันโลหิตนะครับเบาหวานนะครับโรคหัวใจขาดเลือดหรือแม้แต่โรคที่หลายๆคนกลัวมากๆก็คือโรคมะเร็ง
อือหือ
นะครับซึ่ง
อืม
มะเร็งที่มาเป็นอันดับต้นๆเลยก็อย่างเช่นมะเร็งตับ
อ๋อ
นะครับรวมถึงมะเร็งอื่นๆด้วยไม่ว่าจะไปสัมผัสที่อวัยวะไหนก็จะมีโอกาสเสี่ยงที่จะเป็นมะเร็งในอวัยวะนั้นๆได้เพราะฉะนั้นสำคัญที่สุดก็คือต้องกลับมาดูแลตัวเองครับผมทำยังไงก็ได้ให้เราลดสารพิษในเลือดของเราให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็ดูแลตับของเราไม่ให้ต้องเจอสารพิษเยอะก็จะเป็นการดูแลสุขภาพองค์รวมทั้งหมดได้
อืม อือหือ ซึ่งจริงๆแล้วด่านแรกในการที่จะกรองทั้งหมดเลยก็คือตับนั่นเอง
ใช่ครับ
นะครับแล้วตับปกติแล้วมันมันแสดงอาการยังไงอย่างไรครับทราบข้อมูลมาว่าจริงๆแล้วกว่ามันจะกว่ามันจะเริ่มแสดงอาการนี่คือมันโดนทำลายไปเยอะแล้ว
ใช่ครับส่วนใหญ่แล้วเวลาที่ไปตรวจสุขภาพแล้วเจอว่าเป็นโรคที่เกี่ยวกับตับเนี่ย
ครับ
ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเนื้อตับเนี่ยถูกทำลายไปเรียบร้อยแล้วใช่ครับเพราะนั้นอันนั้นก็คือปลายเหตุแล้ว
โอ้โห ครับ
นะทีนี้ถ้าในฐานะคนทั่วไปอย่างพวกเราเนี่ยเราก็อาจจะต้องคอยสังเกตอาการเล็กๆน้อยๆนะครับ
อือหือ
เช่นบางคนอาจจะมีอาการง่วงหาวนอนตลอดเวลานะครับ
เหมือนหลับพักผ่อนไม่เต็มที่
ใช่ทั้งที่นอนมาเต็มที่แล้วนะครับอ่อนเพลียนะครับหรือว่ามีอาการป่วยง่ายนะครับป่วยบ่อยหายช้านะครับหรือสังเกตอาการจากในตาไม่ค่อยสดใสนะครับตาแห้งนะตาเหลืองหรือว่าผิวมีอาการเป็นจ้ำผิวแห้งผิวคันอย่างเงี้ยนะครับก็จะเป็น
อือหือ ครับ อือหือ ครับ ระบบไม่ย่อยเลยเป็นด้วยไหม
ระบบอาหารก็เกี่ยวเกี่ยวข้องอาหารไม่ค่อยย่อยท้องอืดนะครับหรือว่าบางทีอุจจาระอาจจะมีสีผิดปกติก็ต้องคอยสังเกตดูนะฮะ
อ๋อ อือหือ ครับผม
แล้วก็พวกความดันนะครับไขมันในเลือดอะไรเงี้ยก็ต้องคอยตรวจสอบ
ครับผมนะครับฟังมาแบบนี้นะครับผมว่าคุณผู้ชมหลายคนเริ่ม
ครับ
checklist ตามไปกับผมนะดรพูดมาแต่ละอันเฮ้ยอันนี้ก็ใช่อันนี้เราก็เป็นเฮ้ยไม่แน่ใจอันนี้มันเหมือนเป็นบ้างไม่เป็นบ้างเริ่มไม่ค่อยแน่ใจทีนี้เราจะมาคุยกันเจาะลึกแล้วครับว่าแล้วเครื่องดื่ม
ครับ
superfruit จากเบอร์รี่เข้มข้นเหล่านี้นะครับผมมันจะช่วยยังไงกับร่างกายยิ่งโดยเฉพาะถ้ามีค่า ออแรกสูงๆด้วยค่า ออแรกที่สูงที่สุดในโลกถึง สองแสนสี่หมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบห้า ต่อขวดเลยทีเดียว
ครับอย่างที่บอกครับตอนนี้ถ้าเราจินตนาการว่าในเลือดของเราเนี่ยมีสารพิษอนุมูลอิสระอยู่สะสมอยู่
ครับ
นะครับทุกๆวันทุกๆวันเมื่อรับประทานเข้าไปแล้วเนี่ยถ้ามีการดูดซึมเข้าไปนะครับสารต้านอนุมูลอิสระหรือ antioxidant เนี่ยดูดซึมเข้าไปในกระแสเลือดก็จะไปลดปฏิกิริยาออกซิเดชันนะครับซึ่งเป็นปฏิกิริยาที่ผมเปรียบเหมือนกับว่าเป็นสนิมที่กัดกร่อนเหล็กนะครับเป็นปฏิกิริยาที่ทำร้ายเซลล์ของเรา
อืม ครับ
นะเราจึงเรียกมันว่าเป็น antioxidant
อือหือ
นะครับพอดูดซึมเข้าไปในเลือดลดสารพิษในเลือดได้นั่นก็ทำให้ตับของเราเนี่ยรับภาระในการกำจัดสารพิษลดลงไปอีก
ครับ
นะตับก็จะไม่เหนื่อยเหมือนเมื่อก่อนละนะครับเพราะนั้นประสิทธิภาพในการฟื้นฟูตัวเองในการที่จะขจัดสารพิษก็จะดีขึ้นนะเลือดที่ไปสู่อวัยวะต่างๆก็จะมีสารพิษลดลง
อือหือ
นั่นก็คือเรา เสี่ยงที่จะเป็นโรคต่างๆจากสารพิษน้อยลงไปด้วยก็
ก็คือถ้าเปรียบง่ายๆเปรียบตับเป็นเหมือนแบบโรงงานในการกำจัดขยะกับร่างกายถ้าร่างกายเรามีสารพิษน้อยลง
ครับ
คือเลือดลำเลียงไปน้อยลง
ครับ
โรงงานเราก็คือตับเราทำงานน้อยลง
ใช่ครับ
ก็คือความเสื่อมมันก็จะจะจะน้อยลงด้วยอ๋อนั่นคือทำให้เลือดเราสะอาดและก็ตับแข็งแรงนั่นเองทีนี้กับกรณีของคนที่เป็นโรคหรือว่าคนป่วยนั่นเองครับการรับประทานเครื่องดื่มที่มี
น้อยลงไปด้วยใช่ครับ
antioxidant แบบนี้ยังมีประโยชน์อยู่ไหมครับ
ผมจะเปรียบอย่างนี้ครับเหมือนเวลาเราไปเยี่ยมผู้ป่วยนะครับหรือว่าคนที่ต้องการฟื้นฟูสุขภาพคนที่พักฟื้นอยู่เนี่ย
ครับ
เราก็เอาตะกร้าผลไม้ไปเยี่ยม
อือหือ
นะครับเพราะว่าเราต้องการให้เขารับประทานสาร antioxidant เข้าไปเยอะๆนะเพราะว่าต้องบอกเลยว่าคนที่ป่วยหรือคนที่พักฟื้นเนี่ย
อ่า ครับ
มีภาวะโรคอยู่แล้วเนี่ยยิ่งจะมีการสร้างอนุมูลอิสระออกมาเยอะขึ้น
อือหือ
แล้วมันก็วนเวียนนะครับเป็นวงจรที่ทำให้ภาวะโรคเนี่ยมันรุนแรงไปเรื่อยๆ
ครับ
ดังนั้นการดื่มเครื่องดื่ม antioxidant เข้าไปเนี่ยก็จะช่วยลดสารพิษลดอนุมูลอิสระในร่างกายได้ก็จะช่วยให้ร่างกายของเขาเนี่ยฟื้นฟูตัวเองได้ดียิ่งขึ้น
อือหือ ก็คือเรียกง่ายๆว่าไม่มีคำว่าสายเกินไปในการที่จะเริ่มต้นดูแลตับของเราอาจจะเป็นด่านแรกแล้วก็รวมถึงจริงๆแล้วทุกอวัยวะในร่างกายได้ทั้งในแง่ของการปกป้องแล้วก็ส่งเสริมสุขภาพของเรานั่นเองนะครับได้รับฟังข้อมูลดีๆแบบนี้เราต้องเริ่มต้นดูแลตั้งแต่วันนี้นะครับขอบคุณมากๆครับกับข้อมูลดีๆดอกเตอร์พงศกรพัฒน์อรุโนทยานันท์ครับขอบพระคุณครับ เอาละครับคุณจะเป็นคนตัดสินใจเองนะครับว่าจะเริ่มต้นดูแลสุขภาพของตัวเองได้หรือยังครับกับตัวผมนะครับหลังจากที่ได้รับข้อมูลเพิ่มเติมแบบนี้นะครับเริ่มเป็นห่วงตัวเองเริ่มเป็นห่วงคนใกล้ตัวผมว่าการเริ่มต้นดูแลตัวเองตัดสินใจได้ไม่ยากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับกับข้อมูลผลการวิจัยผลิตภัณฑ์ที่ผมกำลังจะบอกเพิ่มเติมดังต่อไปนี้ครับ ผลการวิจัยรับรองจากมหาวิทยาลัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีผิงตุงประเทศไต้หวันยืนยันว่าผู้ที่มีความเสี่ยงสูงจากการได้รับสารพิษอนุมูลอิสระเมื่อดื่มสุดยอดเครื่องดื่ม antioxidant จาก superfruit และเบอร์รี่เข้มข้น สิบสอง ชนิดจาก เก้า ประเทศทั่วโลกที่ต้านสารพิษอนุมูลอิสระได้อย่างมีประสิทธิภาพโดยมีส่วนผสมพิเศษจากอาร์ติโชกผักที่มีสารไซนารินและโกจิเบอร์รี่ที่มีโพลีแซคคารายเฉพาะช่วยปกป้องและส่งเสริมสุขภาพตับอย่างต่อเนื่องร่างกายจะมีประสิทธิภาพในการขจัดสารพิษได้เร็วขึ้นและมากขึ้นถึง สาม เท่าให้สารพิษในเลือดลดลงสูงสุดถึง ห้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ใน สาม เดือนและยังส่งผลให้สาร antioxidant ธรรมชาติในร่างกายเพิ่มสูงขึ้นถึง สองร้อยสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ รวมถึงตับสามารถปกป้องตนเองได้ดีขึ้นถึง สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับ ย้ำอีกทีนะครับไม่มีคำว่าสายเกินไปในการเริ่มต้นดูแลตับของเราให้มีสุขภาพดีครับผมเหมือนกับแขกรับเชิญของเราทั้งสามท่านนี่แหละครับที่จะมาบอกเล่าประสบการณ์จริงครับหลังจากที่ได้ทดลองดื่มเครื่องดื่ม antioxidant จากผลไม้และเบอร์รี่สกัดเข้มข้นนะครับที่มีค่า ORAC สูงที่สุดในโลกถึง สอ แสนสี่หมื่นเก้าพันสองร้อยยี่สิบห้า ต่อขวดนั่นเอง หน้าตาสดใสสดชื่นทั้งสามท่านแล้วครับผมนะครับ ก่อนอื่นขอเริ่มต้นที่คำถามนี้ครับว่าทั้งสามท่านเคยมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพอะไรมาก่อนหรือเปล่า เริ่มที่คุณไพโรจน์ก็ได้ครับ
ครับก็ขอเล่าให้ฟังว่าแต่เดิมเนี่ยผมมีอาชีพเป็นวิศวกรเนี่ย
ครับ
ซึ่งทำงานเกี่ยวข้องกับมลภาวะมากมายเนี่ยผมเคยทำงานอยู่ที่โรงปูนซีเมนต์
ครับ
โรงไฟฟ้าที่ใช้เชื้อเพลิงเป็นถ่านหินงั้นปัญหาที่พบอยู่ในอดีตเสมอก็คือการพบกับมลภาวะนี่ที่ทำให้เรานะมีปัญหาเรื่องระบบหายใจ
ครับ
แล้วก็ฝุ่นละอองเหล่านี้มันก็ค่อยๆสะสมในร่างกายเรา
อือหือ
จนในที่สุดเนี่ยผมก็เกิดอาการที่เป็นโรคภูมิแพ้นะโรคการภูมิแพ้เนี่ยเป็นโรคที่ทรมานโรคหนึ่งหายใจลำบากมากเวลานอนตอนดึกๆเนี่ยถ้าเปิดแอร์แล้วเนี่ยผมก็จะมีปัญหาตอนเช้าเนี่ยหายใจไม่ค่อยออกนะ
อ๋อ อือหือ
บางครั้งตื่นนอนมาต้องรีบทานยาเพื่อขยายหลอดลมมาทำให้หายใจได้เป็นปกตินะ
คุณประดับเดือนละครับ
ค่ะสำหรับพี่จิ๊กเองนะคะอดีตเป็นวิสัญญีพยาบาลค่ะเพราะฉะนั้นก็เลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องทำงานในห้องผ่าตัดแล้วก็ดมยานะคะคนไข้คือเราเนี่ยได้ดมสูดไอระเหยของ
เหมือนเจอสารเคมีตลอด
ดมใช่ค่ะทุกวันนะคะการใช้ชีวิตของตัวเองอยู่โรงพยาบาลมากกว่าอยู่ที่บ้านนะคะ
อือหือ
แล้วก็เราดมยาสลบเนี่ยเราทำงานกับคนไข้ภาวะวิกฤตเพราะฉะนั้นความเครียดเนี่ยมีทุกวันค่ะสะสมมาระยะเวลาหลายปีทำให้สุขภาพของเราเนี่ยเป็นคนที่ไม่กระฉับกระเฉงค่ะดูไม่ค่อยสดชื่นง่วงบ่อยมากๆนะคะทำงานเสร็จเนี่ยต้องต้องขอนอนก่อนนะคะถึงจะแบบได้พลังกลับคืนมาต้องเอานอนเอาแรงอะไรประมาณนั้นเลยค่ะค่ะ
ครับ อืมครับผมนะครับ คุณปิยาพรละครับ
สำหรับพี่นะคะรู้สึกชีวิตจะแตกต่างจากคุณพยาบาลเหลือเกินนะคะ
ครับ
เป็นคนที่ไม่มีปัญหาสุขภาพแต่เป็นคนชอบดูแลสุขภาพชอบป้องกันไม่ชอบการรักษา
รักการดูแลสุขภาพอยู่แล้ว
ถูกต้องค่ะถ้าจะเรียกว่ามีปัญหาก็เรื่องอาการระคายเคือง
อือหือ
สำหรับดวงตาแค่นั้นเองค่ะ
ครับ ตาแห้งอย่างเงี้ยเหรอครับ
ตาแห้งค่ะเป็นคนตาแห้งต้องต้องมีการ เติมน้ำตาเทียมให้กับตา
แล้วหลังจากรับประทานเครื่องดื่ม antioxidant ที่มาจากผลไม้และเบอร์รี่สกัดเข้มข้น มีการเปลี่ยนแปลงยังไงกับร่างกายบ้างครับ
หลังจากที่ผมทานมากิพลัสไปสามวันเนี่ยสิ่งที่พบมีการเปลี่ยนแปลงฉับพลันก็คือว่าอาการที่เป็นโรคภูมิแพ้คือหายใจไม่ค่อยออกนี่นะอาการหายไปเลยนะครับ
ครับ
แรกๆผมก็คิดว่าเป็นเฉพาะช่วงรับประทานใหม่ๆนะเดี๋ยวก็กลับมาเป็นอีกผ่านไปจากสามวันเป็นห้าวันเจ็ดวันจนกระทั่งถึงปัจจุบันเนี่ยอาการเหล่านี้มันก็หายไปเลยนะไม่กลับมาเป็นอีกทำให้ผมมีความรู้สึกว่าโรคภูมิแพ้ที่ผมเคยเป็นและเป็นโรคทุกข์ทรมานมานานเนี่ยมันได้ดีขึ้นจนกระทั่งเหมือนกับเราไม่เคยเป็นมาก่อนนะอันนี้สิ่งที่ผมพบว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นแล้วก็มีความรู้สึกว่ามีความสุขมาก
อืม ครับผม คุณประดับเดือนแล้วครับ มีการเปลี่ยนแปลงยังไงเกิดขึ้นกับร่างกายบ้างครับ
ค่ะปกติเนี่ยตื่นมาจะเป็นคนที่งัวเงียและไม่สดชื่นจะมีการแอบงีบหลับระหว่างวันอย่างนี้ตลอดหลังจากได้ดื่มมากิพลัสไปนะคะเอ่อเรารู้สึกเรานอนได้สนิทมากขึ้นค่ะและตื่นมารู้สึกมีพลังสดชื่นกระชุ่มกระชวยและทำงานได้ทั้งวันอย่างไม่ไม่รู้สึกเหน็ดเหนื่อยค่ะ
อืม ครับผม
รู้สึกอย่างนั้นค่ะ
คุณปริยาพรละครับ อือหือ
แล้วเช้าตื่นขึ้นมาเนี่ยสดชื่นมากๆไม่มีอาการงัวเงียนะคะแล้วก็อย่างที่บอกว่ารู้สึกอาการระคายเคืองของดวงตาเนี่ยค่ะพอรู้สึกดื่มไปสักได้ประมาณสักเดือนหนึ่งอะนะคะ
ครับ
แล้วเราก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ทำไมสองสามอาทิตย์ที่ผ่านมานี้เราไม่ได้หยิบน้ำตาเทียมมาหยอดตาเลย เราก็เลยมีความรู้สึกว่า
อืม
ตัวมากิพลัสเนี่ยช่วยในเรื่องความชุ่มชื้นในดวงตาได้อย่างร้อยเปอร์เซ็นต์จริงๆก็เลยมีความสุขมากเลยค่ะที่ได้ดื่มมากิพลัสแล้วช่วยไม่ให้เราหยอดน้ำตาเทียมค่ะ
อืม ครับผมคุณภาพชีวิตดีขึ้นเพราะบางทีแบบว่าตาแห้งนี่เจอแดดจ้าๆก็ไม่ได้นะแสบมาก
ดีขึ้น รู้สึกระคายเคืองมากค่ะมันทรมานนะคะค่ะ
ครับผม ก็คือจะมีด้านดีกับร่างกายตัวเองแตกต่างกันไปความประทับใจด้านอื่นยังมีอีกไหมครับคุณไพโรจน์ครับ
ค่ะ
เมื่อก่อนไปไหนมาไหนกับครอบครัวเนี่ย ที่บ้านเนี่ยโดยเฉพาะลูกๆผมเนี่ยจะกังวลมากกับการที่ผมต้องขับรถนะเพราะเขาจะรู้สึกว่าเขาไม่ปลอดภัยเวลาผมขับรถนะเพราะขับได้นานๆไม่ได้นะแต่หลังจากที่ได้ได้รับทานมากิพลัสไปเนี่ยผมพบว่าเรามั่นใจมากในการที่จะขับรถได้ยาวนานมากขึ้นนะครับแล้วทำให้ชีวิตเราเนี่ย
อือหือ ครับ อืม
รู้สึกมีความปลอดภัยมากขึ้นนะครับแล้วก็คุณภาพชีวิตจะดีขึ้นการทำงานกระฉับกระเฉงมากขึ้นนะคนพบเห็นเราก็รู้สึกว่าเราแจ่มใสมากขึ้นนะโดยเฉพาะลูกๆเนี่ยจะบอกว่าเหมือนได้พ่อคนใหม่คนหนึ่ง
ครับ ก็คือไม่ใช่แค่ปลอดภัยตัวเรานะ
ครับ
คนใกล้ชิดคนรอบตัวก็จะปลอดภัยตามไปด้วย
ใช่ใช่
ครับผมนะครับคุณพี่ประดับเดือนละครับ
ค่ะด้วยความที่เราเป็นพยาบาลนะคะเพราะฉะนั้นการเลือกเครื่องดื่มหรือจะดูแลร่างกายตัวเองเสริมอาหารหรืออะไรต่างๆค่อนข้างเลือกค่ะเลือกเยอะเยอะมากเราเนี่ยมีสารพิษเยอะมากนะคะทุกๆวันเนี่ยเลี่ยงไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นตอบโจทย์ได้ที่สุดคือตัวเองก็ค้นนะคะศึกษาและยิ่งผลการวิจัยนะคะซึ่งวิจัยกับคนเนี่ยผลลัพธ์ออกมาดีมากๆเพราะฉะนั้นจึงวางใจโดยที่ไม่ต้องตัดสินใจอะไรเยอะดูผู้ผลิตแล้วก็ยิ่งมั่นใจเรากินไปเนี่ยได้ความปลอดภัยแน่นอน
ครับผมนะครับคุณพี่ปิยาพรครับ
ค่ะ
ค่ะสำหรับพี่ก็ไม่เรื่องมากค่ะพอบอกว่ามีเครื่องดื่มที่มีสาร antioxidant
ครับ
เฮ้ยเรารู้ว่าร่างกายเรารับแต่อนุมูลอิสระแต่เราก็อยากที่จะดูแลตัวเองโดยการหาเครื่องดื่มอะไรแต่ว่าเป็นคนที่ดื่มยากเป็นคนที่ดื่มเครื่องดื่มอะไรที่เป็นเป็นน้ำเนี่ยมันจะ
อือหือ
ต่อต้านทันทีแต่พอได้ดื่มมากี่พัดเนี่ยเฮ้ย มันดื่มได้ง่ายอ่ะ
อือหือ
เฮ้ยแล้วมันมีคนแบบเราอ่ะที่ดื่มยากๆอ่ะแต่เขาก็ต้องการเหมือนกันและถ้าเราดื่มได้เนี่ยเราก็สามารถบอกต่อบอกบอกสิ่งดีๆกับคนอื่นได้อีกก็ประทับใจมากเลยค่ะว่ามันดื่มง่าย
อ่าฮะ ครับ อือหือ ครับผม
ค่ะรสชาติดี
ครับผมและนี่เป็นประสบการณ์ตรงนะครับจากแขกรับเชิญของเราทั้งสามท่านครับที่รับประทานเครื่องดื่ม antioxidant จากผลไม้และเบอร์รี่สกัดเข้มข้นที่มีค่า ORAC สูงที่สุดในโลกนั่นเองนะครับคุณเองก็สามารถเป็นอีกหนึ่งคนนะครับที่เริ่มต้นดูแลตัวเองให้เลือดเราสะอาดและก็ตับของเราแข็งแรงนะครับและที่สำคัญครับมีข้อมูลดีๆแบบนี้แล้วอย่าเก็บไว้กับตัวเองคนเดียวนะครับแบ่งปันให้กับคนรอบข้างให้กับคนที่เรารักด้วยนะครับเพราะยังมีคนอีกมากมายครับที่ต้องการเคล็ดลับง่ายๆและก็เป็นประโยชน์ในการต่อยอดสุขภาพดีเพื่อชีวิตที่ดียิ่งกว่า เริ่มต้นง่ายๆนะครับกับ Love Liver Love Life รักชีวิตดูแลตับของคุณทุกวันนะครับ